แบบทดสอบเรื่อง สู่โลกอาชีพ ข้อใดจัดกลุ่มช่องทางการหางานหรือตำแหน่งที่ว่างได้ถูกต้อง หนึ่ง ใบปลิววิทยุ สอง โทรทัศน์วารสาร สาม หนังสือพิมพ์โปสเตอร์ สี่ ประกาศรับสมัครงานของทางราชการอินเทอร์เน็ต ตอบข้อสามนะคะ เพราะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์เหมือนกัน สอง ช่องทางการหางานหรือตำแหน่งที่ว่างรูปแบบใดสามารถสมัครงานได้ทันทีโดยไม่ต้องเตรียมเอกสาร หนึ่ง โทรทัศน์ สอง หนังสือพิมพ์ สาม ประกาศรับสมัครงานของทางราชการ สี่ เว็บไซต์รับสมัครงานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ตอบข้อสี่นะคะ เพราะว่ามีแบบฟอร์มให้กรอกประวัติส่วนตัวและระบุตำแหน่งที่ต้องการสมัครได้นะคะ ข้อสาม ประกาศรับสมัครงานรูปแบบใดน่าเชื่อถือมากที่สุด หนึ่ง ประกาศรับสมัครงานของทางราชการ สอง ประกาศรับสมัครงานในใบปลิว สาม ประกาศรับสมัครงานทางวิทยุ สี่ ประกาศรับสมัครงานทางเว็บไซต์ ตอบข้อหนึ่งนะคะ พอได้รับการตรวจกลั่นกรองและรับรองว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้ว สี่ ถ้านักเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ ควรสมัครงานในตำแหน่งใด หนึ่ง โปรแกรมเมอร์ สอง มัณฑนากร สาม นักข่าว สี่ วิศวกร ตอบข้อสามนะคะ นักข่าว เพราะเป็นคณะที่เรียนเกี่ยวกับการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์และทำงานด้านสื่อสารมวลชน เช่นนักข่าวได้ ข้อห้า เพราะเหตุใดคนเราทุกคนจึงต้องประกอบอาชีพ หนึ่ง เพราะต้องการการยอมรับนับถือ สอง เพราะต้องการสร้างคุณค่าให้ตนเอง สาม เพราะต้องการรายได้มาใช้ดำรงชีวิต สี่ เพราะต้องการทดสอบความสามารถของตนเอง ตอบข้อสามนะคะ เพราะถ้าไม่ประกอบอาชีพก็จะไม่ได้รับค่าจ้างหรือเงินเดือน ซึ่งเป็นรายได้มาใช้จ่ายในการดำรงชีวิต ข้อ หก นะคะ ข้อใดสำคัญที่สุดในการพิจารณาเลือกสมัครงาน หนึ่ง เงินเดือน สอง สวัสดิการ สาม รายละเอียดของงาน สี่ คุณสมบัติที่ตรงกับประกาศรับสมัครงาน ตอบข้อ สี่ นะคะ เพราะถ้าไม่มีคุณสมบัติตรงกับที่ประกาศรับสมัครงาน ก็จะไม่มีความรู้ความสามารถที่จะทำงานในตำแหน่งนั้นๆได้ หรือทำได้ไม่ดี และส่งผลให้ไม่ได้รับการพิจารณารับเข้าทำงานในองค์กรที่ลงประกาศรับสมัครงาน ข้อ เจ็ด สามารถทำงานภายใต้แรงกดดันต่างๆ จากคุณสมบัตินี้ ผู้ที่สมัครงานต้องมีลักษณะอย่างไร หนึ่ง มีความขยัน สอง มีสุขภาพจิตดี สาม มีมนุษยสัมพันธ์ดี สี่ มีความรับผิดชอบ ตอบข้อ สอง นะคะ เพราะการมีสุขภาพจิตดี จะช่วยให้ใจเย็น มีสติ มองโลกในแง่ดี และทำให้ผ่านพ้นสถานการณ์ที่มีแรงกดดันได้ ข้อ แปด สิ่งสำคัญอันดับแรกที่มีส่วนในการประเมินทางเลือกอาชีพของแต่ละบุคคลตรงกับข้อใด หนึ่ง ทัศนคติ สอง วิสัยทัศน์ สาม ความรู้ความสามารถ สี่ แนวโน้มด้านอาชีพที่ต้องการของตลาดแรงงาน ตอบข้อ หนึ่ง นะคะ เพราะทัศนคติหมายถึงความชอบ ความชื่นชม ความนิยม ซึ่งเป็นความรู้สึกส่วนตัวของบุคคลแต่ละบุคคล จึงมีส่วนสำคัญเป็นอันดับแรกในการตัดสินใจเลือกอาชีพ ข้อ เก้า ถ้ามีความรู้ความสามารถในด้านภาษาต่างประเทศเป็นอย่างดี นักเรียนควรสมัครงานในตำแหน่งใด หนึ่ง พิธีกร สอง วิศวกร สาม มัคคุเทศก์ สี่ ผู้ตรวจสอบบัญชี ตอบข้อ สาม นะคะ เพราะว่ามัคคุเทศก์เป็นผู้นำเที่ยวให้แก่ชาวต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ จึงต้องมีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาต่างประเทศเป็นอย่างดี เพื่อที่จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีคุณภาพ ข้อ สิบ นะคะ หน่วยงานที่ควรสมัครงานมากที่สุดควรมีลักษณะตรงกับข้อใด หนึ่ง ขนาดใหญ่งานประจำ สอง ขนาดใหญ่พนักงานน้อย สาม ขนาดเล็กงานพิเศษเป็นชิ้นงาน สี่ ขนาดกลางงานพิเศษเป็นช่วงเวลา เฉลยข้อ หนึ่ง นะคะ เพราะเป็นลักษณะของหน่วยงานที่แสดงถึงความมั่นคงและความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน